อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับพวกผมก็เป็นบุคคลในห้องที่เพื่อนๆในห้องไม่ค่อยรัก ไม่ค่อยมีใครต้องการ กินข้าวเขาก็แย่งข้าวกิน คนจะเข้ากลุ่มเขาไม่เอาพวกผมเข้ากลุ่มเขาอาจารย์ ผมก็เลยไม่อยากจะง้อเขาเท่าไหร่ ผมสร้างกลุ่มนี้ครับ ผมจะสู้ ผมจะทำโจทย์ให้ดีที่สุดครับผมอาจารย์
อะไรนะ
อาจารย์เข้าใจพวกผมใช่ไหมครับ
พวกผมรักอาจารย์นะ
ให้คะแนนเยอะๆนะครับ
อ้าวหายเหี้ยอ่านแล้ว กล่องใบหนึ่งมีลูกบอล10ลูก เป็นลูกสีแดง1ลูก สีน้ำเงิน2ลูก ขาว2ลูก นอกนั้นเป็นสีอื่นๆ ความน่าจะเป็น ที่จะหยิบลูกบอล3ลูก จากกล่องใบนี้ให้ได้สีแดง1ลูก สีน้ำเงิน1ลูก และไม่ได้สีขาวเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำนะครับผม เราก็ต้องหา sample space ก่อน sample space คือมี10ลูก เราจะเลือก3ลูกก็คือ10 4 3 ได้120ครับ แล้วก็เราก็ต้องหาเหตุการณ์ที่เราสนใจคือ e 1เลือก1 1มาจากลูกสีแดง1ลูก แล้วก็2ลูก1คือสีน้ำเงิน2ลูกเรา1ลูก และสีขาว2ลูกเราไม่ใช้เราก็ตัดออกไปครับ แล้วก็ลูกที่เหลืออีก1ลูกคือ5เลือก1 5 4 5 4 1ครับ แล้วก็คูณกันได้10พอเราทำเสร็จแล้วก็หาความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นก็คือ P ไอ้ป๊อปกับเหตุการณ์ที่เราสนใจคือ E ก็คือ เหตุการณ์ที่เราสนใจส่วนด้วย sample space เหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้10ส่วน120ตัดฟึบฟึบ1ส่วน12คือคำตอบครับผม ฟันธง
ต้องการจัดที่นั่งให้ผู้ใหญ่3คนนะครับ กับเด็ก4คนเดินทางด้วยรถนะครับ7ที่นั่ง โดยที่คนขับต้องเป็นผู้ใหญ่จะมีจำนวนวิธีการจัดได้กี่วิธีครับผม วิธีทำนะครับก็คือ ในรถคันนี้จะมี7ที่นั่งถูกไหมครับ แล้วจะมีผู้ใหญ่3คน ซึ่งคนขับต้องเป็นผู้ใหญ่ เราก็จะมี7ที่นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ ต่อมาตรงอันนี้คือที่แรกนะครับ คือที่คนขับ นะครับ แล้วก็ที่นั่ง 2 3 4 5 6 และ 7 ครับผม ที่แรกนะครับจะเป็นผู้ใหญ่ได้คนหนึ่งนะครับ ผู้ใหญ่จะมีทั้งหมด 3 คนนะครับ ก็ใส่ไปเลย 3 คน ซึ่งเป็นคนขับไปแล้วคนหนึ่ง ที่เหลือเด็กมี 4 นะครับ แล้วรวมผู้ใหญ่ที่เหลืออีก 2 เป็น 6 อันนี้นั่งไปแล้วคนหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือ 5 คน นั่งที่ตรงนี้ไปแล้วคนหนึ่ง เหลือ 4 เหลือ 3 เหลือ 2 เหลือ 1 ลงมาเรื่อยๆนะครับ หรือวิธีต่อไปจะเขียนแบบย่อก็ได้นะครับ ก็จะเป็น3คูณ6แฟก นะครับ เท่ากับ 2,000 160 2,160 นะครับ นี่คือคำตอบของเราครับผม